พี่ดาวนะครับโอนด่วนมานะครับ เมื่อสักครู่เลยนะครับ ขนส่งก็กำลังจะมาแล้วนะครับ แบงค์นี้พี่ดาวถามว่าแท้ไหมก็คือของแท้นะครับ ซื้อไป ห้าสิบ บาทก็จริงนะครับ พิมพ์โดยรัฐบาลไหมพี่ดาวถามก็คือใช่ครับ พิมพ์โดยรัฐบาลนะครับ พิมพ์เมื่อวันที่ สิบสี่ นะครับ เมษายนนะครับ สองห้าสามแปด นะครับ พิมพ์โดยรัฐบาลใช้ได้ตามกฎหมายเวลาเพื่อนๆซื้อตี๋ไป ห้าสิบ บาทแล้วนะครับ เวลาเพื่อนๆเดินเข้าธนาคารนะครับ เพื่อนๆก็จะฝากได้นะครับที่ สิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลองไปฝากซื้อไป สิบ ใบไปฝากดูสักหนึ่งใบก็ยินดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้พี่ดาวได้ไปเนาะ สี่เอ็ดนะครับ สี่สองนะครับ สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ สี่เก้านะครับ ห้าสิบนะครับ ทั้งหมดนะครับ สิบใบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สั่งมาเป็น สิบ ใบก็จะได้เรียงเลขกันไปแบบนี้นะครับ พี่ดาวโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือพร้อมจัดส่งแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ของพี่ดาวนะครับ อยู่นะครับ บริษัทนะครับ โมเดิร์นนะครับเอ่ออยู่นะครับ หนองอะไรนะ หนอง หนอง หนองซากใช่ไหม บ้านบึงนะครับ ชลบุรีนะครับ นี่ครับ สั่งกันมาทั้งหมด สิบ ใบนะครับ ตอนนี้ก็คือส่งให้พี่ดาวเลยนะครับ อ่า พร้อมส่งให้พี่ดาว สิบ ใบเนาะ ใส่ให้พี่ดาวนี่แบบนี้ อ่า แบบนี้เสร็จนะครับ ก็จะใส่กล่องแบบนี้นะครับ อ่า ใส่กล่องแบบนี้เลย เปื้อด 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 เปื้อดนะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ พี่ดาวครับ ก็เพื่อนๆนะครับ สามารถนะครับ กิ้งกิ้งกันมาได้นะครับ กิ้งกิ้งกันมาได้นะครับ สามารถนะครับ สั่งได้ทักทายได้นะครับ อ่า สั่งได้ทักทายได้นะครับ ด่วนได้ก็ด่วนนะครับ เร็วได้ก็เร็วนะครับ ของมีไม่มากแล้วนะครับ อ่า สวยๆแบบนี้นะครับ ของแท้นะครับ ฝากธนาคารได้ สิบ บาทถ้วนนะครับ โอเคนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ กดแชร์คลิปไว้เลยนะครับ แชร์ไว้จะได้หาติเจอนะครับ บางท่านเห็นคลิปแต่ไม่ได้แชร์ไว้ก็หาไม่พอจะอีกครั้งหนึ่งจะมาหาก็หาไม่พบแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ดาวมากครับ